ครับเด้อมองนี่แบบ โอ้โหสุดยอดครับผม โอ้โหหลังนี่ครับผม หลังนี่สิบกว่าตัวได้นะครับ เห็นไหมครับบุดา หมอกระทะหน่อยพูด ครับสวัสดีครับ มาครับผม พาพี่น้องเฮ็ด เหยื่อดักกระปูนะครับมื้อนี้สิแจกสูตรดักกระปูนะครับ ที่ผมเฮ็ดแบบโอ้เขาย่างดีเลยนะครับ อันนี้มีห้ำนะครับห้ำขั่ว ห้ำขั่วขั่วสีใหม่ๆเลยนะครับ แล้วก็มี ข้าวเหนียวนะครับ เอาไว้แต่จี แล้วก็มีปลาแดกเก่านำนะครับนี่ปลาแดกเก่าแล้วก็มีด่างเขียวนะครับ เพื่อเขาจะขั่วหัวอาหารแล้วแล้วเขาเอามาใส่นี่มัดให้มันเป็นก้อนกลมๆนะครับใส่เข้าไปในรอบนะครับ หลังจากที่ขั่วห้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับมาจีเข่าเด้อครับเด้อ จีให้ดำๆเลยนะครับเด้ออันนี้ยังบ่พอเลยจีดำ จีดำกว่านี้อีก หลังจากที่เฮาขั่วห้ำนะครับขั่วห้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ขั่วประมาณนี้นะครับเด้อดำกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วเราจะมาทำการผสมอันนี้เขาจีที่จีนะครับ ดำแน่นะครับเอาดำๆไปเลยมันค่อยหอม ใส่ลงไป จากนั้นอันนี้ปลาแดกเก่าด้วยครับเด้อเอาปลาแดกเก่าด้วยครับเด้อ ตักลงไปครับผม อ่ะเอาน้ำปลาแดกลงไปครับผม ด่างเขียวที่เราเตรียมไว้นะครับอันนี้ครับเราเบิดเอาไว้ใส่มือหนาก็ได้เด้อครับเด้อ ใส่ปุ๊บ มันเป็นลูกแบบนี้เอายางมัดไว้นะครับ สิใส่จักลังก็เฮ็ดไปเท่านั้นแหละครับ ใส่อันละลังไปเลย อ่ะวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งวิธีการใส่ด้วยครับด้วยว่าใส่จังไดใส่กระปู อันนี้เหงื่อนี่ถ้าปูเขาแล้วมันกินบ่เบิดนะครับสามารถใส่ได้อีกเด้อครับเด้อบ่แม่นว่าใส่ได้เทื่อเดียวนะครับใส่ได้จนกว่าเหงื่อมันจะเบิดนะครับ แต่ว่าคันเหงื่อมันน้อยหลายปูมันก็บ่ค่อยเข้า โอเคครับเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งวิธีการใส่นำกันครับผม นี่ใส่กระปูบ่ได้ยากนะครับ นี่เหงื่อที่เฮาเฮ็ดไว้นะครับ เฮาก็มัดใส่ด่างเขียวแบบนี้เอามาใส่นี่เด้อครับเด้อพี่น้องท่านใดที่บ่อยากให้เหงื่อมันติ่งไปติ่งมาเนาะเพราะกระปูมันดึงมันแล่นไปแล่นมาอยู่แล้วเอาเสือกมัดไว้เด้อครับเด้อแต่ผมว่าแบบนี้ก็ มันสะดวกดีครับผมว่า เอาทางนี้ลงเด้อครับเด้อทางคือกบหมดแล้วครับรถ เอาลงเลย เอาลงประมาณนี้ครับหรือว่าจะเอาลิฟต์เลยก็ได้เด้อครับเด้อ ลิฟต์หลังนี้เลยก็ได้เด้อครับเด้อนี่ลิฟต์ตัวนี้เลยก็ได้บ่เป็นหยังนะครับเพราะว่าผมใส่อันที่มันเป็นมุ้งนะ ผมก็ใส่ลิฟต์หลังมาเลยนะครับปูมันก็บ่เป็นหยังดอกตื่นเช้ามามันก็ บ่มีตัวใดตายเลย โอเคอันนี้ดึงกันไว้ มันเป็นสายยาวสายกระปูไปแล้วครับนี่ ใส่ลงไปเลย นี่ ใส่บ่ยากครับใส่กระปู ใส่ลิฟต์ลงไปเลย เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าค่อยมาเบิ่งนำกันนะครับว่า ยาสูตรนี้สิได้ผลดีบ่นะครับ อันนี้เขียนไว้จักหน่อยครับผม เพราะกระปูมันเข้ามามันของสายมันสิเข้ายาก แต่ว่าบ่เขียนก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเรามีหลักเสียบแล้ว โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ใส่ไปต่อทางพุ่นนะครับเดี๋ยวมันจะค่ำแล้วนะครับเดี๋ยวมื้ออื่นเช้านะครับค่อยมาถ่ารุ่นถ่าเบิ่งนำกันนะครับว่าดักกระปูสูตรนี้สิได้ผลส่ำใดนะครับโอเคครับผม ไปครับเดี๋ยวพาไปยาม รอบกระปูนะครับที่เข้าใส่ไว้เมื่อวานนะครับวันนี้เอา ถังมานำนะครับเพื่อมันมีกระปูไตน้ำห่วยน้ำหองนะครับเนาะจังใดก็ไปเบิ้งน้ำกันนะครับว่าสูตรนี้ จะได้ผลดีปานใดครับผม มาครับผม หลังแรกของเฮามื้อนี้นะครับ เบิ่งน้ำเด้อครับเด้อหม่องใดมันเป็นตะมีกระปูค่อยใส่เด้อครับเด้อหม่องใดบ่เป็นตะมีก็ใส่ได้มันก็บ่เข้าเด้อครับเด้อ หลังแรกของเฮามื้อนี้ นี่ครับผม ได้หกตัวครับผมหลังนี่ เดี๋ยว เก็บตัวอยู่ข้างนอกก่อนครับผม อึ๊บอู้ไวเลยดิ อ่ะ มาเบิ่งหลังนี่ครับผม สิเป็นยังไง โอ้โหหลังนี่ครับผม หลังนี่สิบกว่าตัวได้นะครับ สุดยอดอยู่ครับเดี๋ยวมือหน้าเดี๋ยวสิเฮ็ด สูตรอีกสูตรหนึ่ง ให้พี่น้องในเบิ่งนะครับเด้อดักกระปูคือกันเข้าดีคือกันนะครับ ไปครับมาเบิ่งหลังนี่ผมใส่ไว้นี่หลังนึงนะครับแล้วก็ไว้พูนหลังนึงนะครับ เบิ่งหลังนี่อึ๊บ อืม เข้าอยู่ครับ หกโตห้าโตหกโตนะครับหลังนี้โอเคเอาไว้ก่อนครับเดี๋ยวไปเบิ่งหลังนั้นกัน น้ำใสมากนะครับอยู่นี่ เบื้องหลังนี่จะมีบ่ หลังนี้เงียบมากครับผม หลังนี้บ่มี สังเกตเบิ่งนะครับเรื่องหม่องใดที่หูปูมันบ่ค่อยมีนะครับบ่ต้องใส่นะครับ มีอัน ตุ่มผ้าอยู่ด้วยครับเด้ออยู่ข้างบนเดี๋ยวผมพาพี่น้องไปยามกันครับสูตร เหือเดียวกันนะครับหม่องนั้นมันปูหลายนะครับหม่องนี้ผมลองมาใส่เบิ่งนะครับบ่บ่เคยมาใส่ทางนี้นะครับ ลองมาใส่เบิ่งมันอาจจะ มีบ่ค่อยหลายนะปูทางนี้เดี๋ยวไปเบิ่งข้างบนพุ่นครับปูค่อยจะหลายเนาะ โอเคครับพี่น้องครับมาเบิ่ง รอบผ่านะครับ ผมใส่บ่หลายหลังนะครับด้วยรอบผ่าสามหลังแล้วก็ รอบพลาสติกอีกบ่กี่หลังนะครับ มันคำก่อนครับผมใส่บ่ท่าน ครับ โอ้เขาทั้งกบครับผม โอ้โห เด้อ กระปูเพียบครับผมอืมมันออกปองขาดตัวครับนี่โอ้โอ้ออกไปจ้ะเนาะ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนครับ เอาเพิ่ง หลังทางนั้นก็มีนะครับหลังหนึ่ง แล้วก็ อยู่นี่หลังหนึ่งนะครับเดี๋ยวยามหลังนี้ก่อนครับมันไกลกัน บังคับรุ่นเบื้องหลังนี่น้ำกันแค่เบื้องก็ เห็นนะครับบุญอาญะอยู่ พูดนะครับ วัฒนาได้ครับได้เด็ดแป๊บนึง มองได้ปูลายครับล่องไปใส่เบิ้งนะครับเด้อรับรองว่าเขาแทบทุกโต อันนี้ก็เขาดีนะครับเด้อเพีย เห็นไหมครับ สูตรนี่เด็ดมากนะครับ พี่เนี่ยแต่ว่าหมองได้บ่มีกระปูเห็นใส่จังไดกับบ่เขาเด้อครับเด้อหมองนี้แบบ โอ้โหสุดยอดครับผม เศร้าโตมีได้นะครับ ออกป้องขาดนี่นะ ตุ่มอันนี้มันก็จะขาดเนี่ยนะครับเด้อเพราะว่ามันเป็นตุ่มดักกุ้งนะครับ ผมเลยเอามาดักปูซื่อ โอเคครับผม อ่ะ ไปเบิ้ง อ่าหลังทางนี้น้ำกันนะครับ พอดีตัวนี้มานี่ก็เก็บผักกระแยงไป ออกกระปูรถ ตั้งใจว่าจะใส่ รอบอ่ารอบพลาสติกนะ ประมาณสิบกว่าหลังนะครับแต่พอดีมาใส่มันคำก่อนนะครับ ก็เลยใส่ได้แค่บ่กี่หลังนะรอบพลาสติกเข่าประมาณสามหลัง บ่เข่าสองหลัง อันนี้ มาเบิ่งอันนี้ครับผม อันนี้ผมใส่สามหลังนะครับ หลังนี้มีบ่บางเทื่อมันก็ขาดเด้อครับเด้อคันขาดมันออกเบิดนะครับกับปูเฮาอู้ ได้การครับผม อืม คุณครับโอ้ เห็นไหมครับบุดา <laughs> เด็ดบ่ครับพี่น้องครับสูตรนี้หลังนี้ก็โอ้ยว่ามันสิบเจ็ดสิบแปดตัวหมดแล้วครับนี่ รอบวันนี้ผมมีบ่หลายนะครับเด้อที่จริงรอบนี้เขาดีมากนะครับ อันตุ่มพลาสติกกับเขาดีคือกันเด้อครับเด้อนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่ครับมันขาดบ่มันออก ตุ่มพลาสติก กับเขาดีบ่แพ้กันนะครับ ผมไปใส่บ่แม่นหม่องนี้ได้คนละหม่องตุ่มพลาสติกก็ได้มันก็เลยส่งบ่ค่อยหลายปานใดเข้าเท่าละ ห้าหกตัว นี่ เป็นไงครับ ลอง ไปเบิ่งเด้อครับเด้อสูตรนี่ถือว่าแบบ หลายพอสมควรนะครับเดี๋ยวมันสวยแล้วนะครับเดี๋ยวผมลืม รอบอีกหลังนึง รอบพลาสติกนะครับผมออกมาพอเบิด <laughs> พุ่นอยู่ทางหลังตาอ้อยพุ่น อ่ะ โอเคครับผมผลงานมื้อนี้ โอ้หลายมากนะครับแล้วก็อยู่ในรอบพลาสติกอีกสาม สามหลังนะครับบ่ค่อยหลายปานใดดอกในรอบมันนั่นก็ได้เพราะว่าผมไปใส่หม่องมันบ่มีกระปู สังเกตมั้งครับหม่องใดหู้กระปูหลายๆหม่องนั้นใส่ได้เลยนะครับถือว่าแบบหลาย โอเคครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับฝากพี่น้องสู่ผู้สุขคนไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวฝากกดติดตามให้นำนะครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องเฮ็ดอีกสูตรหนึ่งเด้อครับเด้อเหงื่อสูตรหนึ่งสูตรนี้ก็เข้าดีบ่แพ้กันนะครับอ่ะจังใดก็ขอติดตามรับชมน้ำกันครับผม สวัสดีครับ ใส่เมื่อกี้หลังเลยครับในเมืองหลังนี่ หลัง <laughs> ว่ามันเศร้ากว่าโตมั้งเนี่ย